คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังถอยหลังเข้าคลองทั้งที่ทำตามกฎทุกอย่าง ทนทำงานหนักอดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้ง อดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทำได้ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำงานกับระบบที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน แต่บางอย่างไม่เข้าท่า กฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกล ระบบต่างๆ กลับล้มเหลว คุณชักหน้าไม่ถึงหลัง เรื่องก้าวไปข้างหน้าเหรอไม่ต้องพูดถึง เกษียณนะเหรอลืมไปได้เลย ทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวันๆ คุณอยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคั่ง แต่มันก็ไม่เป็นผล แล้วที่เล่นตามกฎมาตลอด มันจะพาเราไปถึงไหน หากคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองเสียใหม่ เปลี่ยนค่านิยมบางอย่าง เปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้าง คุณก็จะพบว่ามันมีอีกกฎหนึ่งที่เหมาะกว่าสำหรับคนที่อยากจะรวย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน นักลงทุนและนักเขียน ผู้ประสบความสำเร็จ โรเบิร์ต คิโยซากิ จะมาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความมั่งคั่งอย่างได้ผลจริง คิโยซากิเป็นนักเขียนติดอันดับขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนลูกและเรื่องอื่นๆ งานเขียนของเขาสร้างยอดขายมากกว่า 20 ล้านเล่มทั่วโลก วันนี้คิโยซากิจะมาแบ่งปันแนวคิดที่พลิกโฉมธุรกิจของเขากับคุณ ในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขา นี่จะเป็นข้อมูลที่คุณใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อคุณ ข้อมูลที่จะนำอิสรภาพมาสู่คุณได้ เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องของพ่อสองคนที่มีค่านิยมต่างกัน และให้คำแนะนำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือเสียดสีค่านิยมของใครนะครับ เพียงแต่ว่ายกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้น ตัวอย่างเช่น พ่อจงผมมักจะสอนว่าตั้งใจเรียนทำการงานให้ดี หางานดีๆทำ ทำงานหนักเข้าไว้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักเก็บออม อย่าสร้างหนี้ แล้วก็มีแผนเกษียณอายุที่ดี นั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผม แต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าลูกไม่มีทางรวยจากการทำแบบนั้นหรอก เพราะไม่มีใครรวยได้จากการทำตามแผนนั้น แต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินไม่ใช่หรือ ถ้าคุณพิจารณาค่าของเงินในระยะ 40 ปีก็จะเห็นว่าเงินมันถูกออกแบบในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้มีมูลค่าลดลงทุกๆปี แล้วคุณจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงทุกปีไปทำไม และนี่ก็มีความหมายสำหรับคนที่หวังพึ่งแผนเกษียณอายุว่า หลังจากวันที่เราเกษียณอายุไปค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้น พ่อรวยผมบอกว่านี่เป็นคำแนะนำที่ไม่เข้าท่า และนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกัน แต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ ภาพที่สำคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ผมยังเด็กๆคือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสี่ด้าน แต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบกันขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจ พ่อรวยบอกว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ซึ่ง E หมายถึง Employee หรือลูกจ้าง และพวกลูกจ้างนี้เองที่เราสามารถระบุพวกเขาได้จากค่านิยมหลักของพวกเขา ในฐานะลูกจ้างไม่ว่าเป็นประธานบริษัทหรือภารโรง พวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคำนั้นก็คือพวกเรามองหางานที่ปลอดภัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆ นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามาเป็นลูกจ้างเพราะค่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคง อีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจ หรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่า self employed หรือกลุ่ม S และอีกก็เช่นกันนะครับ พวกเขามีคำกล่าวเหมือนกันว่าถ้าอยากทำให้มันดีก็ต้องทำเอง S หมายถึงโซโล่ครับ พวกศิลปินเดี่ยว ชอบทำอะไรเองคนเดียว ที่อยู่ทางด้านขวาของเงินสี่ด้านคือพวก B และสิ่งที่พ่อรวยเอ่ยถึงก็คือ B ก็คือ Big Business ธุรกิจขนาดใหญ่หรือ Bill Gates ฟอร์บบอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักงาน 500 คนขึ้นไปคำกล่าวพวกเขาต่างจากไป พวกเขากล่าวว่ามองหาระบบงานดีๆ เครือข่ายดีๆ และหาคนเก่งๆ มาช่วยทำธุรกิจ พวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเอง แต่ต้องการจ้างคนเก่งๆ มาบริหารแทน และส่วนที่ 4 ของเงิน 4 ด้านก็คือพวก I คือ I มาจาก Investor หรือนักลงทุน และนี่คือพวกที่ให้เงินทำงานแทนพวกเขา คนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทำงานให้ ส่วนพวกนั้นก็คือพวกที่ทำงานให้คนอื่นรวย ในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นแหละ ที่บอกผมว่า รู้ไหมโรเบิร์ตลูกควรเรียนหนังสือหางานดีๆทำดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้าง ท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตำแหน่ง และเงินเดือนที่สม่ำเสมออะไรทำนองนั้น และพ่อรวยของผมก็อีกนั่นแหละที่พูดว่า รู้ไหมโรเบิร์ตถ้าลูกอยากจะรวย ลูกต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสำหรับท่านที่จะทำงานหนักเพื่อสร้างธุรกิจ อะไรที่คุณเป็นเจ้าของมัน เป็นอะไรที่คุณถ่ายทอดตกทอดให้ทายาทรุ่นหลังได้ ในขณะที่พ่อจนของผมสอนให้ทำงานหนัก พ่อรวยก็สอนว่าทำไมต้องทำงานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของ และอาจจะถูกไล่ออกทุกเมื่อ และนี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกันอีกประการหนึ่ง พ่อรวยแนะนำให้ผมเรียนรู้วิธีจะเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุน และนี่แหละครับก็คือความแตกต่างที่สำคัญ ในด้านนี้ของด้านเงินสี่ด้าน คนพวกนี้ทำงานเพื่อความมั่นคง พวกเขาทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ในอีกด้านหนึ่งค่านิยมที่พวกเขาต้องการก็คือ พวกเขาต้องการอิสรภาพ พวกเขาไม่ต้องการที่มารับจ้างทำงานอีกต่อไป พวกเขาไม่อยากต้องทำงานไปตลอดชีวิต ดังนั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนคือสร้างรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทำงานหรือ passive income คือคุณทำงานหนักเพียงไม่กี่ปีแรกแล้วก็มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาถึงคุณอย่างไม่จบสิ้นไปตลอดชีวิต แล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนล่ะ เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ ก็เพราะบริษัทเหล่านี้จะทำงานร่วมกับคุณเพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณ และสร้างให้คุณร่ำรวยขอให้ระลึกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณรวยนะครับแต่มันเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบใช้เวลานานเท่าที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทำเงินเป็นทักษะที่ใช้ได้ชั่วชีวิต อีกประเด็นหนึ่งคือการลงทุนที่ต่ำมากไม่มีที่ไหนแล้วครับที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทแถมยังได้ทักษะธุรกิจด้วยสำหรับคนที่ต้องการย้ายจากซีกซ้ายมาสู่ซีกขวา ผมแนะนำให้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายคือคุณสามารถเริ่มต้นได้ในราคาต้นทุนที่ต่ำและนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทุกคนหันมาพิจารณาธุรกิจเครือข่าย ถ้าหากคุณอยากสร้างธุรกิจอย่าง Microsoft ก็คงต้องใช้เงินนับร้อยนับพันล้านแต่ธุรกิจเครือข่ายให้โอกาสคุณเริ่มต้นโดยการลงทุนที่ต่ำพวกเขาก็ยังอดทนกับคุณใช้เวลาให้กับคุณเพื่อย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้และเหตุผลที่เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนส่วนใหญ่ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมเหล่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณ1ปี2ปีหรือ5ปีไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทันทีที่คุณเห็นคุณค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้ มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกแล้วล่ะครับ ทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปทำงานอีกแล้วหาไปทำไมล่ะครับผมขออยู่ด้านนี้ดีกว่าอยู่สร้างบริษัทจ่ายภาษีน้อยๆทำรายได้มากๆแต่กุญแจสำคัญก็คือคนคนนั้นจะต้องเปลี่ยนค่านิยมจากพ่อจนมาสู่ค่านิยมของพ่อรวยและนี่คือสิ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่าย พวกเขาให้เวลากับคุณพร้อมด้วยการลงทุนที่ต่ำทำงานไปกับคุณจนกว่าคุณจะย้ายมาด้านนี้สำเร็จ ทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่คนเราสร้างได้คือสร้างธุรกิจ มันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่คนเราพึงกระทำ แต่เขาบอกกันมาว่าทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหนทางสู่ความสำเร็จที่แน่นอนนะ หลายปีมาแล้วผมตัดสินที่จะไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปผมสร้างคุณค่าได้น้อยกว่า จำได้ไหมครับว่าพ่อจนผมสอนว่าให้เรียนหนังสือหางานดีๆทำไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือบริษัทใหญ่ๆแต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีวันเป็นของเราไปทำไม เราเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่ได้งานของเราไปตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้การเป็นลูกจ้างจึงดูไม่เข้าท่าเลยสำหรับผม ผมว่ามันดูเข้าท่ากว่าที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็จ้างคนอื่นมาทำงานเหตุผลในประการหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในฐานะลูกจ้างเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อหรือทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการจากบริษัทหนึ่งดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักงานชั้นยอดของบริษัทคุณแต่อีกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะปลดคุณก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะมันฟังดูเข้าทีจนเกือบจะเกินความจริงนี่มันเป็นพวกแผนรวยทางลัดอีกหรือเปล่า นี่ไม่ใช่สูตรรวยทางลัดแน่นอนครับ คุณไม่สามารถทำมันสำเร็จเพียงข้ามคืนมันต้องใช้เวลาผมจำตอนแรกๆที่ผมย้ายจากด้านซ้ายไปอีกด้านหนึ่งนั่นมันหลายปีมาแล้วตอนที่ผมลาออกจากงานและผมต้องอาศัยรายได้จากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ดังนั้นผมจึงเข้าใจความกลัวนี้ดี สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำเอาไว้ก็คือมีคนอยู่สองพวกในโลกนี้พวกหนึ่งคือพวกที่จะบอกคุณว่า คุณไม่มีวันทำสำเร็จหรอก และก็มีคนอีกแบบนี้มากมายที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่พูดว่าแกมันโง่อย่าไปทำอะไรแบบนั้น ส่วนพวกที่สองคือพวกที่พูดว่าลุยไปเลยคุณทำได้ไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง จุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือ พวกเขาจะให้การสนับสนุนกับคุณเป็นการส่วนตัวนานที่สุดเท่าที่จะจำเป็นต้องใช้ จนกว่าคุณจะสามารถย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยได้ แต่เราคิดเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ใฝ่ฝัน หนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็คือการเป็นนายของตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยว อย่างพวกคุณที่อยู่ในกลุ่ม S คุณอยู่แบบตัวคนเดียวทำทุกอย่างด้วยตนเองหมดในขณะที่พวกฝั่ง B จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมจะต้องพึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณดังนั้นปัญหาของการเป็นพวกกลุ่ม S ก็คือสมมุติว่าคุณเกิดประสบอุบัติเหตุรายได้ของคุณก็หยุดลงและสมมติว่าถ้าอายุมากขึ้นและไม่ได้ออมเงินไว้พอเพียงที่จะเกษียณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทำงานไปตลอดชั่วชีวิตเพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งอาศัยได้ไม่มีทีมที่คุณจะพึ่งได้เลย ดังนั้นปัญหาประการหนึ่งของพวกกลุ่ม S ก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุดการทำงานคนเดียวนั่นคือคุณอยู่คนเดียวอยู่ลำพังจริงๆนะครับส่วนตัวผมพอใจที่จะพึ่งทีมมากกว่าพวกเขาพึ่งผมได้และผมก็พึ่งพวกเขาได้ มันดูจะเป็นหนทางที่ฉลาดนะแต่การเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องยาก แล้วต่างรู้ดีนะครับว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว บางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเองในฐานะที่มีคนอายุเป็นคนที่มีอายุมากคนหนึ่งผมก็รู้ว่ายิ่งแก่ตัวก็ยิ่งติดกับวิธีเดิมๆและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้ผู้คน และนี่แหละทำให้มันเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบพวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิดอารมณ์ร่างกายเท่าที่จำเป็นในการย้ายจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของพ่อรวยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อมากเป็นแนวทางที่อดทนมากในการที่พวกเขาสนับสนุนให้คุณในช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณดังนั้นจงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมักสร้างความหนักใจเสมอแต่บางครั้งก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่หากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วดังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณก็ได้ ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ ขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ VCD นี้แก่คุณ